สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนนะจ๊ะเข้าสู่ช่องของพลวรนะครับ และนี่คือไปสุดอยู่ที่ติ่ง วันนี้ไปสุดอยู่ที่ติ่งนะจ๊ะ เราจะมา reaction รายการ Survival นะจ๊ะที่ตอนนี้เนี่ย โอ้โห กระแสมาแรงเวอร์ก็คือรายการ Kingdom นั่นเอง วันนี้ก็คือเริ่มต้นจากการแข่งขัน unit เนาะหลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็นการแข่งขันใน unit dance และ unit rap ไปแล้ว อาทิตย์นี้ก็เลยมาแข่งต่อใน unit สุดท้ายคือ unit ร้อง ซึ่งแบบโอ้ยฉันเป็นคนที่ชอบเพลงช้าอยู่แล้ว ฉันก็เลยแบบว่ารอคอย unit นี้มากๆ เพราะว่าเห็นว่าทั้งสองวงเนี่ยเอาเพลงจากศิลปินที่เราอ่ะชื่นชอบอยู่แล้วก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดูสำหรับโชว์ของฝั่ง ทีม IZ*ONE ก็คือ iKON The Boyz และ SF9 ซึ่งสาววงนี้เนี่ยก็คือมาแบ่งกันมานะจ๊ะวงละ2คน ซึ่งแบบ ก็คือมี main ดิฉันก็คือมีพี่เจกับจุนเน่พี่จุนเน่2คนก็คือแบบโอเคฉันแบบ รอดูคาดรอคอยแล้วกับเพลงนี้ที่แบบเฮ้ยฉันเคยฟังอยู่ก็คือเพลง Spark ของแทยอนก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะโอเคไปดูกันดีกว่าครับกับไปให้สุดหยุดที่ติ่งเพลง Spark จาก iKON SF9 และ The Boyz โอ้ ฉากมีความโปรยปลาย โอ้ยมีความประสานเสียง
빨간 불 태야 내 마음도 너 같아 타오를 듯 위험한 살포시 날 눌러
สั่งยอนเท่มาก
꺼지지 않는 너를
สั่งยอนเท่แบบ
해야
โอ้ my god
결이 줄만 알았던
โอ้ ย
그 작은 온기도 뭐를 감추고 있었니. 내 안에 내가 말아
โอ้ย
온전히 불안한데
ชื่ออะไรนะอินซองปะอิน
혹시 내 말을 들었니? Yeah. 타이밍이야 우리 새벽이야 불 켜.
타올라라 꺼지지 않게
เสียงจุนเน่คือแบบ
더 크 게 번 져
แหบเสน่ห์อ่ะ โอ้ย
지금 가장 뜨거운 내 안에 작고 작은 불티야 불티야 꺼 지지 말고 피 어나
อ๋อไฟมาแล้
불 티야 불티야
ว Burn it
을 훨훨 날아가 불티야 불티야 춤추듯 온몸을 쏟아 불티야 불티야 꺼지지 말고 피어 이 까만 어둠을 동그라니 밝혀 내 앞 을 비추는 너
โอ้ยเสียงพี่จุนเน่คือ Oh my god
어디든 갈 수 있어. 세찬 바람을 타 고
คือดี
저 올라내려보면
โอ้ยน้องนิว
흰 별이 여긴가 거기 위에 너 꿈만 꾸고 있었지. 작은 새처럼 작은 새처럼 이제 타이밍이야
อ้าว
시간이야
ฉันรู้สึกว่าพี่ซังยอนแบบเท่มาก
숨 을 불어넣어 불티를 깨워 꺼지지 않게 불티 붉은 채 더 크게 번져
จะอู
지금 가장 뜨거운
โอ้ย
작고 작은 불티야 불티야 꺼지지 말고 피어나 불티야 불티야 내 옆을 훨훨 날아가 불티야 불티야 춤추듯 온몸을
ชอบการแบบว่าเป็นวงกลมนะแล้วให้กล้องแบบไหลไป
꺼지지 말고 피어나
อ้าว
빨간 불티야 것만 같아 기다린 너의 시간을 믿어 나를 닮은 너 불티를 깨워.
แต่สิ
꺼 지지 않게 붉은 채 더 크게 번져
อ๋อ
지금 가장 뜨거운 너 안에 작고 작은 불티야.
จังหวะแบบฟลูอันเมื่อกี้คือดีมาก โอ้ยสังยอนคือดี โอ้ดีไปหมดเลย โอ้ยจุนเน่ไม่มองกล้องก็ดี โอ้ คุณผู้ชมฉันตาย เจอช็อตพี่จินฮวานไป เจอช็อตพี่เจไปคือ ฉันตาย อ่ะ คือ อ่ะ เริ่มต้นก่อนเลยนะจ๊ะ ก็คือเพลงนี้เนี่ยเป็นหนึ่งเพลงที่ดิฉันชอบ เพราะว่าแบบหุยแบบตอนฟังครั้งแรกของ original ของแทยอนเนาะ แบบ มันติดหูมากๆ แบบเฮ้ย มันดีแล้วก็แบบว่าพอได้มาฟังอีกเวอร์ชันนี้ที่แบบหนึ่งคือเป็นเวอร์ชันผู้ชายสองคือนำมาทำให้มัน rhythm มันช้าลง แล้วมีความแบบว่าประสานเสียงเข้ามา เรารู้สึกว่าแบบ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ มันดีมันลงตัว แล้วแบบว่าแต่ละคน นี่รู้สึกว่าแต่ละคนที่เอามา6คนน่ะ คือมีเสียงที่ชัดเจนมากๆ แบบ มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์อะรู้ว่าคนนี้ใครร้องคนนั้นใครร้องแล้วมารวมกันมันจะเป็น มันเป็นอะไรที่แบบว่ากลมกล่อมอะอยู่ด้วยกันแล้วแบบมันดีมากๆ แล้วก็แบบ โดยส่วนตัวนะดิฉันเนี่ยรู้สึกว่าแบบซางยอนแบบโอ้ my god เท่มาก เท่มากจริงๆ พี่เจ พี่จุนเน่ แล้วก็ SF9 2 คน อันนี้ขออภัยที่ฉันจำชื่อไม่ได้นะจ๊ะ มีอินซองอ่ะคนหนึ่งแต่ว่าอีกคนนึงจำไม่ได้ อินซองหรืออินซอฟหรือสักอย่างเนาะก็ขอโทษด้วย แล้วก็มีน้องนิว ก็ถือได้ว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ดิฉันเนี่ยกดไลค์แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ เพราะว่าชอบเหมือนกันโอเค ก็ประมาณเท่านี้นะจ๊ะ ใครที่มีคอมเมนต์มาพูดคุยต่างๆ ก็คอมเมนต์บอกกันที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะ หรือว่าถ้าพูดผิดตรงไหน หรือว่าชื่อของ SF9 นะคะสองคนเนี่ยคือมีใครบ้างก็มาบอกกันหน่อยนะ ก็ขอโทษด้วยที่จำไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีคำพูดไหนเนี่ยที่อาจจะพูดผิดหรืออาจจะ สื่อสารไม่ถูกต้องเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับ KINGDOM นะจ๊ะ วันนี้ก็ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เจอกันในคลิปหน้าจ้าก็คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย